สวัสดีค่ะ มาพบกับ Teacher Aoy อีกแล้ว วันนี้จะพามาเฉลยข้อสอบ O-net ภาษาอังกฤษป .หก ปี หกสิบแปด กันจ้ะ ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ สำหรับข้อนี้นะคะสถานการณ์ก็คือ after a math class หลังจากเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ มีคุณครูกับนักเรียนคุยกันนะคะ คุณครูพูดว่าอะไรไม่รู้เลยเราต้องเดา แต่คำตอบของครูตอบว่า I agree ฉันเห็นด้วย I will give you more example tomorrow ฉันจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้ในวันพรุ่งนี้นะคะอ่ะ มาดูคำตอบอคำพูดที่นักเรียนจะพูดกันค่ะว่านักเรียนจะพูดว่าอะไร ข้อที่ หนึ่ง That was hard. มันยากมากเลยข้อที่ สอง It's a terrible day. วันนี้น่าเบื่อมาก ข้อ สาม Lunch was good today. อาหารมื้อกลางวันอร่อยมาก ข้อที่ สี่ You are such a good teacher. ครูเป็นคุณครูที่ดีมาก ข้อนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการบอกว่าคุณครูจะต้องยกตัวอย่างเพิ่มเติมใช่ไหมคะ มันน่าจะเป็นข้อสอบยากมากนะคะหรือมันยากมากเลย ข้อนี้ตอบข้อ หนึ่ง ค่ะทุกคน